เก้าโรคที่อาจจะมาพร้อมกับการอดนอนหรือนอนไม่เพียงพอ เราจะรู้สึกตัวเราเองว่าเรานอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็เหมือนกับนอนบางทีก็ไม่พอ แล้วมันจะเกิดปัญหาอะไร จะเกิดสิ่งต่างๆอะไรเกิดขึ้น วันนี้พี่ปลาอยากจะมาแบ่งปันว่าเก้าโรคที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเรานอนไม่เพียงพอเราอดนอนบ่อยๆ แล้วเรามาดูกันถ้าเราอดนอนมากๆเก้าโรคที่เราจะเป็นมีอะไรบ้าง แน่นอนเลย ปัญหาที่เราจะพบโดยเฉพาะในคนสูงอายุนอนไม่ค่อยหลับแล้วตื่นกลางคืนนอนแล้วโอ้ยมันไม่อยากนอนอีกเลย มันจะทำให้เกิดโรคต่างๆอย่างไร มีหลายคนคนไข้ที่เข้ามาปรึกษาพี่ปลาแล้วมีปัญหาดังกล่าวแล้วก็เกิดภาวะที่เป็นโรคดังกล่าวแล้ว วันนี้เรามาฟังกันเลยว่ามีโรคอะไรบ้าง ที่เราจะได้ดูแลตัวเองและคอยที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นโรคเหล่านี้ โรคที่หนึ่ง ถ้าเราอดนอนบ่อยๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือ โรคทางสายตา การนอนไม่พอมีผลทำให้สายตาของเราผ้ามัว มองเห็นไม่ชัด และหากนอนไม่พอติดต่อกันเป็นเวลาหลายคืนอาจจะมีการเห็นภาพหลอน พี่ปลาบอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ มีการศึกษาพบว่าตาของเราควรได้รับการพักผ่อนในตอนกลางคืนอย่างน้อย ห้า ชั่วโมง เพื่อการฟื้นฟูเซลล์ที่สึกหรอ ในระหว่างการใช้งานในแต่ละวัน และถ้าหากเรานอนน้อยก็จะเกิดอาการกล้ามเนื้อตากระตุกหรือตาเขม็ง ดังนั้น อาการที่กล้ามเนื้อตากระตุกหรือตาเขม็งมองเห็นเป็นภาพซ้อนเบลอหรือภาพมัวก็มาจากการที่เซลล์กล้ามเนื้อบริเวณดวงตาไม่ได้รับการซ่อมแซมตัวเองอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ข้อที่สองก็คือโรคหวัดแน่นอนเลย ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอสังเกตตัวเองไหม ว่าเราจะมีภูมิต้านทานลดลง และผลการศึกษาพบว่าคนที่นอนน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน มีโอกาสป่วยมากกว่าคนที่นอนเกิน แปด ชั่วโมงต่อคืนถึง สาม เท่า พี่ปลาย้ำเลยนะว่ามันถึง สาม เท่า และคนที่ใช้เวลานอนหลับนั้นก็มีโอกาสป่วยง่ายกว่าคนที่หัวถึงหมอนแล้วหลับเลย ห้าถึงจุดห้า เท่า ข้อที่สามแน่นอนโรคอ้วนก็นอนไม่หลับก็เอาแต่กินแล้วมันเกิดปัญหาเหล่านี้แน่นอน โรคอ้วน โรคอ้วนที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโรคอ้วน มันเป็นโรคที่ได้มีการศึกษาแล้วว่าการอดนอนอาจนำไปสู่โรคอ้วนได้ง่าย เนื่องจากร่างกายที่ไม่ได้รับการพักผ่อนจะมีระดับน้ำตาลในเลือดน้อยจึงกระตุ้นให้รู้สึกอยากรับประทานอาหารรสหวานมากกว่าปกติ อีกทั้งระบบเผาผลาญของคนที่นอนไม่พอยังจะเกิดอาการขี้เกียจทำงาน ทำให้น้ำหนักโตเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งพออ้วนก็นำมาสู่โรคหัวใจ โรคความดัน และก็โรคเรื้อรังอื่นๆ ข้อที่สี่ โรคเบาหวาน โอ้โห แค่อดนอนก็เสี่ยงไปเป็นโรคเบาหวานแล้ว อันนี้มีการศึกษามาแล้ว เราพบว่ามันพบได้จริง การอดนอนส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ร่างกายจึงเร่งผลิตอินซูลินเพื่อคงระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ จนอาจทำให้ฮอร์โมนอินซูลินไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีก นำไปสู่ความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นนั่นเอง และแม้เป็นเพียงการทดลอง พี่ปลาก็บอกเลยว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากมาย ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดี สี่ โรคหัวใจ โอ้โห อดนอนนี่เป็นโรคหัวใจเลยเหรอ มาฟังกันเลย โรคหัวใจได้มีการศึกษากับกลุ่มอาสาสมัครที่ไม่นอนเลย พบว่าจะมีระดับความดันเลือดสูงมาก และเมื่อเปลี่ยนมาให้กลุ่มอาสาสมัครเนี่ยที่เขานอนพักผ่อนเพียงพอ อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ในระดับปกติ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่มีผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจก็คือสารโปรตีนที่มีสะสมมากขึ้น ในขณะที่เราตื่นและจะถูกขับจากร่างกายโดยธรรมชาติเมื่อเราหลับ ดังนั้น หลังหากใครที่อดนอนหรือนอนน้อยเป็นเวลานานจึงเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ หก อัลไซเมอร์ การที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลกระทบต่อความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์แน่นอน โดยมีการศึกษาพบว่า โรคอัลไซเมอร์ ระยะเวลาในการนอนที่สั้นเกินไปและการนอนหลับที่ไม่ดี จะมีผลต่อการเพิ่มขึ้นของเบต้าอะมิลอยด์ซึ่งเป็นโปรตีนขนาดเล็กและเรียกว่าเป็นพิษต่อเซลล์ประสาท เมื่อเกิดการสะสมก็จะจับตัวกันกลายเป็นคราบพลักที่บริเวณสมอง เป็นสาเหตุสำคัญของโรคอัลไซเมอร์ และการค้นพบครั้งนี้ยังทำให้ค้นพบวิธีรักษาโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ ที่มักจะมาด้วยอาการที่เราเรียกว่าโอ้โหนอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับเลยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งถ้าหากผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอปริมาณของเบต้าอะมิลอยด์ในเลือดก็จะลดลง และทำให้อาการโรคอัลไซเมอร์ลดลงได้ พี่ปลาอยากจะบอกเลยปัญหาใหญ่ของผู้สูงอายุคือไม่มีใครที่อยากจะมีความผิดปกติจนเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์ หนึ่งในที่มีคนศึกษามาแล้วการที่เราพักผ่อนไม่พอการที่เรานอนหลับไม่เพียงพอการที่เราตื่นเรียกว่าหลับไม่สนิทร่างกายของเราก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่ได้และปัญหาที่ตามมาก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น วันนี้เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเราจะคงเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องนอนหลับให้เพียงพอ ทำไมเวลาก่อนนอนเราต้องปล่อยวางเรื่องต่างๆเพื่อไม่ให้เราคิดอะไรมากเพื่อให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน แน่นอนถ้าไม่อยากเป็นโรคอัลไซเมอร์วันนี้คืนนี้ก่อนนอนปล่อยวางทุกเรื่องแล้วก็นอนหลับให้สนิทให้ร่างกายของเราได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยโรคต่อไปคือโรคอะไร เจ็ด โรคหลอดเลือดสมองตีบ มีการศึกษาพบว่าผู้ที่นอนไม่พออดนอนบ่อยๆ มักจะมีปัญหาปวดศีรษะความจำไม่ดี และเมื่อเอ็กซเรย์สมองก็จะพบว่ามีภาวะหลอดเลือดสมองตีบ ซึ่งหากผู้ป่วยได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ เส้นสมองที่ตีบก็จะมีอาการดีขึ้นได้ ส่วนสาเหตุที่การอดนอนทำให้เส้นเลือดตีบนั้น แต่ต้องมีการศึกษาเรื่องนี้เพิ่มมากอีก แต่อย่างไรก็ดี สิ่งที่เราสำคัญมากๆ คือเราต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ ไม่ให้เกิดภาวะเส้นเลือดสมองตีบ เพราะมันอาจจะนำมาซึ่งอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้ แปด โรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก อะไรกันเนี่ยโรคอะไรพี่ปลา อ้าวเรามาฟังกันเลย โรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก Bell's palsy หรือใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก หรืออัมพาตครึ่งซีกที่ใบหน้า เป็นอาการที่กล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนล้า อาจจะเกิดขึ้นทั้งสองด้านหรือด้านเดียวก็ได้ โดยสาเหตุของโรคก็มีการสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัส โดยเฉพาะเชื้อเริมที่เส้นประสาทคู่สมองที่เจ็ด ที่เรียกว่าเส้นประสาทใบหน้า ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการทำงานกล้ามเนื้อใบหน้า และหากติดเชื้อในส่วนนี้ การทำงานกล้ามเนื้อใบหน้าก็จะหยุดชะงักชั่วคราว ทำให้เกิดความผิดปกติอย่างเฉียบพลัน เช่นปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิท ทั้งนี้การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นโรคได้ เนื่องจากเมื่อร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อน ภูมิต้านทานในร่างกายก็จะต่ำ จนอาจติดเชื้อไวรัสได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญเรามาดูโรคที่เก้า มะเร็ง เฮ้ย จริงเหรอ เกี่ยวเหรอ นอนไม่พอนี่เป็นมะเร็งได้ นอนไม่พอและเครียดและคิดมาก มาฟังกันเลย มีการศึกษาพบว่าหากมีพฤติกรรมที่นอนน้อย เช่นมะเร็ง สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้คืออาจจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ แต่สำหรับโรคมะเร็งชนิดอื่นขึ้นอยู่กับการแบ่งตัวของเซลล์และพฤติกรรมดังกล่าว อย่างที่บอกเลยว่าสาเหตุต่างๆของการนอนหลับไม่พออาจจะนำมาซึ่งโรคร้ายต่างๆได้มากมาย พี่ปลาสรุปให้ฟังอีกครั้ง อ่า มันจะมีโรคอะไรบ้าง แน่นอน โรคหวัด โรคทางสายตา โรคเบาหวาน โรคอ้วน โอ้ ไม่มีใครอยากอ้วน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคอัลไซเมอร์ โรคมะเร็ง และที่สำคัญอีกโรคนึง อ่า ใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เรารู้แล้วว่าการนอนหลับพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญ มาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพอย่าลืม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ